อ่ะพี่เอกสาร
ทำไมช้าอย่างเงี้ยฮะ
พอดีรถมันติดอ่ะพี่ อ่ะนี่ร่ม เผื่อตอนเย็นฝนตก แล้วก็
ไม่ต้องวุ่นวายแล้ว ทำไมช้าจังเลยวะฮะ หรอครับบอส ครับ เอกสารกำลังมาครับ ได้ครับได้ครับ
อ่ะพี่เอกสาร
ทำไมช้าอย่างเงี้ยฮะ รู้ไหมทุกคนกำลังรอพี่อะ
พอดีรถมันติดอ่ะพี่ อ่ะนี่ร่ม เผื่อตอนเย็นฝนตก แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็
ไม่ต้องวุ่นวายแล้ว
เราเลิกกันเถอะ
นี่พูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ มีอะไรกลับไปค่อยคุยกัน พี่ยุ่ง เฮ้ย ทำอะไรแต่เช้าวะ เสียงดังแบบนี้จะให้กูนอนไง น่ารำคาญ เร็วๆหน่อยที
พี่แดดมันร้อนอ่ะเอาลงไปด้วยนะ
ต่อไปถ้าจะออกไปอ่ะพี่หัดแต่งตัวให้มันไวหน่อยนะ ชักช้าอย่างป้าเลย โหย ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอ จะไปกินข้าวนอกบ้านไม่ใช่เหรอ ชักช้าอย่างนี้ไม่ไปเลยเว้ยกินคนเดียวเลยไป
แต่วันนี้ เป็นวันครบรอบของเรานะ
ยังอยู่ใต้ตึกไหม เอายาโรคกระเพาะมาให้พี่หน่อย
เป็นไรอะเอก
น่าจะเป็นโรคกระเพาะอะ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาน้ำอุ่นมาให้นะ อ่ะนี่น้ำ
ขอบใจมากนะ อะไรวะ คบมาตั้งนาน ความห่วงใยที่มีให้กัน ยังสู้เพื่อนไม่ได้เลย
เอก จินดีกับเอกแค่ครั้งเดียวอะ เอกคิดว่าจินดีกับเอกมากเลยใช่ไหม แต่ก้อยอะ เขาดีกับเอกมาตลอดเลยนะ มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ใช่หรอที่เขาไม่ได้เป็นห่วงอะ คิดดูดีๆนะ
ไม่จะต้องยุ่งยากเลย สั่งเดลิเวอรี่มากินก็ได้
หากวันนี้พ้นไป พรุ่งนี้คงมีแต่ฉัน
เฮ้ย ฝนจะตกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่ได้เอารถยนต์มาซะด้วย
นั้นที่เธอ
แล้วอย่างนี้จะกลับบ้านยังไงวะ
และต้องนอนที่เดิม
อ่ะนี่ร่ม เผื่อตอนเย็นฝนตก แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็
ไม่ต้องวุ่นวายแล้ว พี่รีบ
หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่
กุญแจหนูวางไว้บนชั้นรองเท้านะ ต่อไปพี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะ หนูไปก่อนนะ
แต่คงไม่มีความ
เอ้ย ทำอะไรแต่เช้าวะ เสียงดังแบบนี้จะให้กูนอนไง ต่อไปถ้าจะออกไปอ่ะพี่หัดแต่งตัวให้มันไวหน่อยนะยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอเร็วๆหน่อยทีชักช้าอย่างป้าเลยจะออกไปกินข้าวข้างนอกไม่ใช่เหรอชักช้าอย่างนี้ไม่ไปเลยกินคนเดียวเลยไปนี่พูดบ้าอะไรเนี่ยฮะรำคาญมีอะไรกลับไปค่อยคุยกันพี่รีบ
อย่าเอานิสัยที่ไม่ดี มาใช้กับคนที่เรารักที่สุด หนูไม่เคยคิดจะจากพี่เลย แต่พี่เอง ที่คอยดันให้หนูถอยห่างตลอด
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย เพราะคนที่ปลูกเอาไว้